สวัสดีค่ะดรีมภัทรวดีดรีมนะคะ ตอนนี้นะคะดรีมอยู่ที่เอ่อบริเวณหน้าหอนาฬิกานะคะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกันที่เอ่ออำเภอเมืองสงขลานะคะ เราจะพาไปเที่ยวถนนนางงามกันค่ะ ซึ่งเรานะคะจะนั่งรถตู้โดยสารนะคะนะคะ สีเขียวนะคะ รถโพธิ์ทองนั่นเองค่ะนะ คันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยค่ะ
เราก็ลงมาที่ซอยรามันนะคะ แล้วก็เดินตรงเข้ามานะคะ ศิลปะที่นี่นะคะจะเป็นแบบสไตล์ชิโนโปรตุกีสค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะตอนนี้เราเดินกันมาถึงบริเวณที่เป็นเหมือนกับ street art ของเมืองไทยที่หนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับ ถ่ายรูปนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาถ่ายรูปตลอดเลยค่ะที่นี่นะคะ ตรงนี้เดินตรงมาเรื่อยๆตามถนนนางงามนะคะ จะอยู่บริเวณตรงข้ามกับร้านเค้ก อี พี นะคะ แล้วก็ เดินต่อไป นี้นะคะกำลังเดินต่อไปนะคะ เพื่อไปหาไอศครีมทานกัน ถึงแล้วร้านไอศครีมที่เราจะมาทานกันวันนี้ ร้านไอศครีมโอ่งนะคะ ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับศาลเจ้าหลักเมืองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่า
และนี่นะคะก็คือบรรยากาศภายในร้านไอศกรีมนั่นเองค่ะ มีเมนูให้เลือกมากมายเลยวันนี้ดิมสั่งธรรมดา
ผ่านมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นไอศครีมแบบนี้
แล้วก็
ลืมสั่งใส่ไข่ด้วย
ลูกชิ้นมา
ไอศครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาทอด ซึ่งกินแล้วเข้ากันมากๆเลยนะคะ เสร็จนะคะ เราก็ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้นะคะ เป็น ศาลหลักเมือง เดี๋ยวเข้าไปดู อ่ะ ตอนนี้มาเคารพ
สำหรับที่นี่นะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า นะคะ ถูกสร้างพร้อมกับเมืองสงขลาค่ะ โดยมีพระยาสงขลานะคะ เป็นผู้สถาปนานะคะ เมืองบ่อยางและเมืองสงขลาขึ้น เป็นจุดกำเนิดของสงขลานั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่เยอะนะคะ ที่อพยพมาจากเมืองจีน มาตั้งรกรากที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ ทำให้ที่นี่เนี่ยมีสถาปัตยกรรมแบบจีนนั่นเองค่ะ
นะคะ จากศาลเจ้านะคะ ฝั่งเดียวกัน เราเจอกับข้าวสตูนะคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านชื่อดังนะคะ ถ้ามาตอนเช้าก็จะมีข้าวสตูขาย ตอนนี้ข้าวหมดแล้ว ซาลาเปาก็หมดแล้ว ถือว่าอดนั่นเอง ตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะคะ สงสัยว่าต้องเปลี่ยนแผนรีบกลับก่อนนะคะ ก่อนที่ฝนจะเทลงมาหนักกว่านี้ ขอบคุณที่ติดตามสมาธินะคะ สวัสดีค่ะ